มาดูการกำจัดหญ้าฉบับคนขี้เกียจนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ ก็ทำให้คมๆเหมือนเสียมนะครับ แล้วก็สับมันลงไปเลยครับในดิน ไม่ต้องเปลืองน้ำมันครับ ต้นใหญ่อย่างนี้เราก็สับไปเลยครับ ออกแรงนิดนึง นี่ครับขาดไปแล้ว แล้วก็กดมันจมน้ำครับ สับไปเลยครับ กว่าจะตั้งตัวได้ก็ข้าวก็โตพอดีครับ คลุมพอดี ลองเอาไปทำดูได้ครับ ไม่จดลิขสิทธิ์ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ